เอาละครับทุกท่าน เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์การทำความเย็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากของระบบเบียร์สดนะครับ เราเรียกมันว่าตัว Icebank ครับ เป็นยังไงตามมาเลยครับ ตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เราเรียกมันว่า Icebank หลักการทำงานของมันนะครับ ก็คือเป็นตัวคอยทำความเย็นครับ ตัวน้ำเบียร์นะครับ ก็จะไหลเข้าจากถังเนี่ยเข้าไปยัง Icebank ถ้าสมมติว่าลองดูนะครับ เปิดดูอุปกรณ์ปุ๊บ ตัวน้ำเบียร์เนี่ยจะสังเกตว่ามันมีท่อสแตนเลส ตัวน้ำเบียร์นะครับจะไหลผ่านท่อสแตนเลสนะครับ แล้วก็ออกจากท่อสแตนเลสเนี่ยไปยังหัวกด นะครับ โดยที่ตัว ครับ น้ำเบียร์เนี่ยก็จะไหลออกไปยังหัวกด ครับ คราวนี้กลับมาดูนิดนึง ตัวนี้นะครับจะสังเกตว่าน้ำเนี่ยมันมีการหมุนวนอยู่ นะครับ แล้วก็มีคอยล์ทองแดง ที่อยู่ด้านล่าง คอยล์ทองแดงเนี่ยจะเป็นตัวทำความเย็นนะครับ เพื่อทำให้น้ำเนี่ยมันเย็น และเมื่อน้ำเบียร์เนี่ยไหลผ่านน้ำเย็น มันก็สามารถทำให้เบียร์เย็นได้ ดังนั้นนะครับตัว Icebank ตัวนี้ หลังจากที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือสวิตช์ตัวนี้ เปิดไว้ตลอดนะครับ อย่าปิด เพราะว่าตัว Icebank เนี่ยมันจะมีสายน้ำเย็นคอยหล่อให้น้ำเบียร์ในสายที่ขึ้นไปยัง tap เนี่ยมันเย็นอยู่ด้วยตลอดเวลา และอย่างที่สองคือตัว ความเย็นนะครับ ให้ตั้งไว้ ที่ประมาณนี้ครับ ประมาณเลข 3 เพราะว่าถ้าสมมติว่าตั้งแล้วให้มันเย็นมากกว่านี้เนี่ยอาจจะมีปัญหาเบียร์แข็งแล้วกดไม่ออกได้ นะครับ ก็ Icebank ตัวนี้นะครับ เสียบปลั๊กไว้ตลอดเวลานะครับ อย่าปิด เพราะว่าถ้าปิดแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เบียร์มีปัญหาได้